วัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย พอพานททหาร 21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บทที่ 7 ภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพ โดยคุณครูศิภาพร เสนาอุดรค่ะ สาระสำคัญ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังเป็นช่องทางที่สามารถนำความรู้ภาษาไทยไปใช้ในการประกอบอาชีพต่างๆ ได้ โดยใช้ศิลปะทางภาษาเป็นสื่อนำ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เมื่อศึกษาจบบทที่ 7 แล้ว คาดหวังว่าผู้เรียนจะสามารถ 1. มีความรู้ความเข้าใจ สามารถคิดวิเคราะห์ศักยภาพตนเอง ถึงความถนัดในการใช้ภาษาไทยในด้านต่างๆ ได้ 2. เห็นช่องทางในการนำความรู้ภาษาไทยไปใช้ในการประกอบอาชีพ 3. เห็นคุณค่าของการใช้ภาษาไทยในการประกอบอาชีพ ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่ 1 คุณค่าของภาษาไทย เรื่องที่ 2 ภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพ เรื่องที่ 3 การเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทางด้านภาษาไทยเพื่อการประกอบอาชีพ เรื่องที่ 1 คุณค่าของภาษาไทย เรื่องที่ 1 คุณค่าของภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ เป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ และการนำไปใช้ในการประกอบกิจการงาน ทั้งส่วนตน ครอบครัว กิจกรรมทางสังคม และประเทศชาติ อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ดังนั้นการเรียนรู้ภาษาไทย จึงต้องมุ่งให้เกิดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆ อย่างถูกต้องและเหมาะสม ทั้งทักษะการอ่าน การดู การฟัง การพูด และการเขียน โดยเฉพาะทักษะการพูดและการเขียน เมื่อศึกษาให้ลึกซึ้งลงไปและฝึกทักษะในสองด้านนี้อย่างจริงจัง สามารถนำไปสู่การประกอบอาชีพได้ ซึ่งการที่คนไทยจะตระหนักถึงประโยชน์ที่จะได้จากการมีพื้นฐานภาษาไทยที่ดี ต้องรู้และเข้าใจคุณค่าของภาษาไทยอย่างถ่องแท้ คุณค่าของภาษาไทย เมื่อกล่าวถึงคุณค่าของภาษาไทย จะพบว่าภาษาไทยมีคุณค่าในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. คุณค่าทางวัฒนธรรม ภาษาของแต่ละชาติย่อมแสดงให้เห็นวัฒนธรรมของชาตินั้น เป็นชาติที่สามารถประดิษฐ์ภาษาและตัวอักษรเป็นของตนเองได้ แสดงว่าเป็นชาติที่มีความเจริญทางวัฒนธรรม คนไทยก็เช่นกัน เราสามารถประดิษฐ์ตัวอักษร เพื่อใช้ในภาษาของตน เพื่อเป็นการสื่อสารที่สามารถจดจำลึกจารึกเรื่องราวต่างๆ ให้คนรุ่นหลังได้ทราบ เป็นภูมิปัญญาทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัย ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช การที่คนรุ่นใหม่ได้ทราบถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนรุ่นก่อน ได้มีโอกาสอ่านวรรณคดี วรรณกรรมโบราณ จนสามารถสร้างสรรค์พัฒนางานวรรณกรรม ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองใหม่ๆได้ โดยอาศัยการศึกษาพื้นฐานมาจากวรรณคดี วรรณกรรมโบราณ ซึ่งมีการสร้างสรรค์จากตัวอักษรไทยนั่นเอง และได้ถ่ายทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมมาจนถึงทุกวันนี้ 2. เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารในการดำเนินชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพ เครื่องมือที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจในการติดต่อสื่อสารคือ ภาษาเพื่อสื่อสารความต้องการ ความรู้สึกนึกคิด ให้อีกฝ่ายทราบตรงกัน โดยมีกระบวนการสื่อสารคือ ผู้ส่งสาร สาร ช่องทาง และผู้รับสาร 3. เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และแสวงหาความรู้ ภาษาไทยจัดเป็นวิชาพื้นฐาน เพื่อการแสวงหาความรู้ในวิชาอื่นๆ ต่อไป หากผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานทางภาษาไทยที่ดี ก็จะทำให้การเรียนรู้ในวิชาอื่นๆ มีประสิทธิภาพที่ดีต่อไปด้วย การมีความรู้พื้นฐานภาษาไทยที่ดีก็คือ การมีความสามารถในการเขียนสะกดคำได้ถูกต้อง อ่านและออกเสียงได้ถูกต้องตามอักขระวิถีไทย รวมทั้งพูดและใช้คำได้ถูกต้องตรงกับความหมายของคำ 4. เป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้าใจอันดีต่อกัน ประเทศไทยแบ่งเป็น 5 ภาค แต่ละภาคล้วนมีภาษาของตนเองที่เรียกว่าภาษาถิ่น โดยภาษาไทยภาคกลางเป็นภาษาของทางราชการ ในการติดต่อสื่อสารทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องการศึกษา เรื่องราชการ และการสื่อสารมวลชน มีความเข้าใจที่ตรงกัน เพราะใช้ภาษาไทยภาคกลางเป็นภาษาสื่อสาร 5. เป็นเครื่องมือสร้างเอกภาพของชาติ ภาษาไทยเป็นภาษาของชาติไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย และแสดงถึงความเป็นชาติที่มีอารยธรรม มีความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม จึงมีภาษาและตัวอักษรเป็นของตนเอง และภาษาที่ภาษาไทยภาคกลางเป็นภาษาของทางราชการ จึงเป็นสื่อรวมใจให้คนไทยในแต่ละภาคได้ติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ความรู้ข่าวสาร ข้อมูลถึงกันได้ มีความระลึกอยู่ในใจถึงความเป็นไทย เป็นเชื้อชาติเผ่าพันธุ์เดียวกัน 6. เป็นเครื่องจรรโลงใจ ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเสียงวรรณยุกต์ 5 เสียง เมื่อนำไปประสมเป็นคำจะทำให้เกิดเป็นเสียงสูงเสียงต่ำได้ถึง 5 เสียง ก่อให้เกิดความไพเราะของเสียงคำ เมื่อนำไปแต่งเป็นบทประพันธ์ประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลง โคลง ฉันท์ กาพย์ กลอน นิยาย นิทาน ก่อให้เกิดความจรรโลงใจแก่ผู้ฟังและผู้อ่านได้อย่างดี จากคุณค่าทั้ง 6 ประการของภาษาไทย จะเห็นได้ว่าภาษาไทยไม่เป็นเพียงภาษาเพื่อนำไปใช้ในการแต่งคำประพันธ์ประเภทต่างๆ หรือเป็นเพียงภาษาเพื่อการอ่าน การดู และการฟัง แต่ยังเป็นภาษาเพื่อการพูดและการเขียน หากคนไทยทุกคนได้ศึกษาภาษาไทยให้ถ่องแท้ มีความรู้ความเข้าใจทางภาษาไทยอย่างถูกต้องลึกซึ้ง สามารถใช้ภาษาไทยได้ดีทั้งภาษาพูด ภาษาเขียน จะทำให้สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทางภาษาอันจะนำไปสู่การประกอบอาชีพต่างๆ ได้ โดยใช้ภาษาเป็นพื้นฐานของอาชีพได้อย่างดี และมีโอกาสประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆ ได้ เรื่องที่ 2 ภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพ ในปัจจุบันมีอาชีพมากมายที่คนรุ่นก่อนๆ อาจมองข้ามความสำคัญไป แต่กลับเป็นอาชีพที่ทำรายได้อย่างงามแก่ผู้ประกอบอาชีพนั้น และเป็นอาชีพที่เป็นที่นิยมของคนไทยในปัจจุบัน เป็นอาชีพที่ใช้ภาษาไทยเป็นพื้นฐาน โดยเฉพาะใช้ทักษะการพูดและการเขียนเป็นพื้นฐานดังนี้ 1. อาชีพที่ใช้ทักษะการพูดเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพ การพูดเป็นทักษะสำคัญอีกทักษะหนึ่งที่ต้องอาศัยวรรณศิลป์ คือศิลปะการใช้ภาษา ที่จะสามารถโน้มน้าวใจ ก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ เห็นคล้อยตาม สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง หรือผู้ฟังต่อส่วนรวม หรือโน้มน้าวใจให้ใช้บริการหรือซื้อสิ่งอุปโภคบริโภคในทางธุรกิจได้ การพูดจึงเป็นช่องทางนำไปสู่อาชีพต่างๆ ดังนี้ 1. อาชีพด้านสื่อสารมวลชนทุกรูปแบบ ทั้งในวงราชการ เอกชน และวงการธุรกิจได้แก่ อาชีพนักโฆษณาประชาสัมพันธ์ ทั้งการโฆษณาสินค้าและบริการ โฆษณาการจัดงานต่างๆ ของชุมชน หน่วยงานราชการ โดยใช้รถประชาสัมพันธ์ โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย โดยการพบปะติดต่อ ตอบคำถามต่างๆ เป็นขั้นตอน และในขั้นที่สูงขึ้นไปคือ การใช้ทักษะการพูดและการเขียนประกอบกันเพื่อคิดหาถ้อยคำในเชิงสร้างสรรค์ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อต่างๆ ที่เรียกว่าการโฆษณาสินค้าและบริการ 2. อาชีพนักจัดรายการวิทยุ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ต้องใช้ทักษะในการพูด การมีโวหาร และวาจาคารมที่คมคาย ลึกซึ้งกินใจ เพื่อให้ผู้ฟังติดตามรายการอย่างต่อเนื่องด้วยความนิยม มีทั้งนักจัดรายการวิทยุชุมชน วิทยุเอกชน และรายการวิทยุของทางราชการ ตลอดจนการใช้ภาษาพูดเพื่อสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของผู้ฟัง เช่น นักจัดรายการวิทยุทางราชการ 3. อาชีพพิธีกร ในปัจจุบันอาชีพพิธีกรเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถทำรายได้อย่างงามให้แก่ผู้ประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรในชุมชนที่ทำหน้าที่ในงานของราชการและงานของเอกชน เช่น พิธีกรงานประจำปีต่างๆ พิธีกรการประกวดนางงามท้องถิ่น พิธีกรงานประเพณีสำคัญทางศาสนา พิธีกรงานมงคลสมรส พิธีกรงานอุปสมบท พิธีกรงานศพหรืองานพระราชทานเพลิงศพ และพิธีกรงานพิเศษในโอกาสต่างๆ ของทางราชการ 2. อาชีพที่ใช้ทักษะการเขียนเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพ การเขียนเป็นทักษะสำคัญอีกทักษะหนึ่งที่เป็นช่องทางในการนำภาษาไทยไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพต่างๆ ได้ การใช้ภาษาเขียนเพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพก็เช่นกัน การพูดคือการมีวรรณศิลป์ของภาษา เพื่อให้สิ่งที่เขียนสามารถดึงดูดความสนใจ ดึงดูดอารมณ์ความรู้สึกร่วมของผู้อ่าน โน้มน้าวใจให้ผู้อ่านเห็นคล้อยตาม และเพื่อสร้างความบันเทิงใจ รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้อ่าน ตลอดถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของส่วนรวม อาชีพที่สามารถนำทักษะการเขียนภาษาไทยไปใช้เพื่อการประกอบอาชีพได้โดยตรงได้แก่อาชีพดังต่อไปนี้ 2.1 อาชีพด้านการสื่อสารมวลชนทุกรูปแบบ ทั้งในวงราชการ เอกชน และวงการธุรกิจ ได้แก่อาชีพดังนี้ อาชีพผู้สื่อข่าว ผู้เขียนข่าว เป็นอาชีพที่ต้องใช้ศิลปะการเขียนและการใช้ภาษาที่ดึงดูดความสนใจของผู้อ่าน อาชีพผู้พิสูจน์ตัวอักษรและบรรณาธิการ เป็นอาชีพที่ต้องมีความรู้ในการเขียนการสะกดคำ การใช้ถ้อยคำสำนวนภาษา สุภาษิตคำพังเพยและหลักภาษาไทยเป็นอย่างดี จัดได้ว่าเป็นอาชีพที่ช่วยธำรงรักษาภาษาไทยได้อีกอาชีพหนึ่ง 2.2 อาชีพด้านการสร้างสรรค์งานศิลปะรูปแบบต่างๆ ทั้งในวงราชการ เอกชน และวงการธุรกิจ ได้แก่อาชีพดังนี้ อาชีพกวี นักเขียน ทั้งการเขียนสารคดี นิยาย เรื่องสั้น การเขียนบทละครเวที บทละครโทรทัศน์ บทภาพยนตร์ ผู้ประกอบอาชีพเหล่านี้ นอกจากจะมีศิลปะการเขียน และการเลือกใช้ถ้อยคำภาษามาใช้เป็นอย่างดี ต้องเป็นคนที่อ่านมาก ฟังมาก เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในการเขียน การสื่อสาร สร้างความสนุกสนาน บันเทิงใจ จรรโลงใจแก่ผู้อ่าน และควรเป็นผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการ เป็นองค์ประกอบ จึงจะทำให้อาชีพที่ประกอบประสบความสำเร็จได้ด้วยดี นอกเหนือจากอาชีพที่ใช้ภาษาไทยเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพโดยตรงแล้ว ยังมีการประกอบอาชีพอื่น ๆ อีก ที่ใช้ภาษาไทยเป็นช่องทางโดยอ้อม เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในอาชีพของตนเอง เช่น อาชีพล่าม มัคคุเทศก์ เลขานุการ นักแปล และนักฝึกอบรมครูอาจารย์ เป็นต้น เรื่องที่ 3 การเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทางด้านภาษาไทยเพื่อการประกอบอาชีพ ในการนำความรู้ทางภาษาไทย ทั้งทักษะการพูดและการเขียนไปใช้ในการประกอบอาชีพนั้น เพียงการศึกษาในชั้นเรียนและตำราอาจจะยังไม่พอ ผู้ประกอบอาชีพต้องเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ด้านภาษาต่างๆ เพื่อให้การประกอบอาชีพประสบความสำเร็จ ดังจะยกตัวอย่าง อาชีพที่ใช้ภาษาไทยเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพโดยตรง เพื่อเป็นตัวอย่างดังนี้ 1. อาชีพนักโฆษณาประชาสัมพันธ์ เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการต้องเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องการเขียนและการพูดแบบสร้างสรรค์ รวมทั้งฝึกประสบการณ์ โดยการฝึกเขียนบ่อยๆ ตลอดจนการศึกษาดูงานของหน่วยงานหรือบริษัทเอกชนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ความรู้ที่ควรศึกษาเพิ่มเติม ในการเพิ่มพูนองค์ความรู้ในด้านการเขียนและการพูด ผู้ประกอบอาชีพด้านนี้ ควรศึกษาเนื้อหาความรู้ที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาอาชีพ ในเรื่องต่อไปนี้ 1. ศิลปะการพูดและศิลปะการเขียน เพราะอาชีพนักโฆษณาประชาสัมพันธ์ เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยศาสตร์ทั้งสองด้านประกอบกันในการพูด น้ำเสียงต้องนุ่มนวลหรือเร้าใจ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเรื่องที่จะโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ รู้จักเลือกใช้ถ้อยคำที่เป็นการให้เกียรติแก่ผู้ฟัง หรือเคารพข้อมูลที่เจ้าของงานให้มา 2. ระดับของภาษา ซึ่งเป็นเรื่องของการศึกษาถึงความลดหลั่นของถ้อยคำ และการเรียบเรียงถ้อยคำที่ใช้ตามโอกาส กาลเทศะ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เป็นผู้สื่อสารและผู้รับสาร ซึ่งกลุ่มบุคคลในสังคมแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มหลายชนชั้นตามสภาพ อาชีพถิ่นที่อยู่อาศัย ภาษาจึงมีความแตกต่างกันเป็นระดับตามกลุ่มคนที่ใช้ภาษาเช่น ถ้อยคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์และพระราชวงศ์อาจใช้ถ้อยคำเป็นอีกอย่างหนึ่ง ภาษาของนักเขียนหรือกวีที่สื่อสารถึงผู้อ่าน ก็อาจจะใช้ภาษาอีกอย่างหนึ่งเป็นต้น ดังนั้นผู้ใช้ภาษาจึงต้องคำนึงถึงความเหมาะสม และเลือกใช้ภาษาให้ถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ในภาษาไทยจะแบ่งระดับของภาษาเป็น 5 ระดับคือ 1. ภาษาระดับพิธีการ เป็นภาษาที่ใช้ในงานพระราชทานพิธี หรืองานพิธีของรัฐ 2. ภาษาระดับทางการ เป็นภาษาที่ใช้ในที่ประชุมที่มีแบบแผนการบรรยาย การอภิปรายที่เป็นทางการ เป็นต้น 3. ภาษาระดับกึ่งทางการ เป็นภาษาที่ใช้ในการอภิปราย ประชุมกลุ่มในห้องเรียน การพูดทางรายการวิทยุและโทรทัศน์ ข่าวและบทความในหนังสือพิมพ์ 4. ภาษาระดับสนทนาทั่วไป เป็นภาษาที่ใช้สนทนาทั่วๆไป กับคนที่ไม่คุ้นเคยมากนัก เช่น ครูพูดกับผู้เรียน เป็นต้น 5. ภาษาระดับกันเอง เป็นภาษาระดับที่เรียกว่าระดับภาษาปาก เป็นภาษาสนทนาของครอบครัว ในหมู่เพื่อนสนิท หรือญาติพี่น้องพูดอยู่ในวงจำกัด 3. เรื่องของน้ำเสียงในภาษา ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้ส่งสารที่ปรากฏให้รู้สึก หรือเป็นร่องรอยในภาษา หรือเนื้อหาที่ผู้ส่งสารต้องการจะสื่อออกมาเป็นความรู้สึกแฝงที่ปรากฏในการสื่อสาร ซึ่งนักโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องระมัดระวังมิให้น้ำเสียงของภาษาออกมาในทางที่ไม่พึงประสงค์ หรือสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีแก่ผู้ฟัง 4. ด้านการพัฒนาบุคลิกภาพ ในบางครั้งนักโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องปรากฏตัวต่อบุคคลทั่วไปในงานต่างๆ จึงควรต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เหมาะกับกาลเทศะของสถานที่และงานทั่วไป ซึ่งจะสร้างความน่าเชื่อถือแก่ผู้พบเห็นได้ส่วนหนึ่ง 5. การพัฒนาองค์ความรู้ในตนเอง นักโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องหมั่นแสวงหาความรู้ ติดตามข่าวสาร ข้อมูลทุกด้านอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้น่าสนใจอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งต้องแสวงหาความรู้ในด้านการประเมินผล เพื่อใช้ประโยชน์ในการประเมินผล การปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง ด้วยรูปแบบวิธีการต่างๆ ที่จะก่อให้เกิดการพัฒนาอาชีพให้ดียิ่งขึ้นไป แหล่งที่ควรศึกษาเพิ่มเติม แหล่งที่ควรศึกษาเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ในอาชีพนี้ได้แก่ 1. สถานฝึกอบรมของเอกชน ซึ่งผู้เรียนสามารถหาข้อมูลรายชื่อได้จากอินเทอร์เน็ต 2. หน่วยงานของทางราชการ ได้แก่ กรมประชาสัมพันธ์ สถาบันส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคต่างๆ หรือปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ 3. สถานศึกษาต่างๆของรัฐบาล เช่น ผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ต้องศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา คณะนิเทศศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ ถ้าศึกษาต่อในสองคณะหลัง คือต้องฝึกอบรมทางอาชีพเพิ่มเติมจากสถาบันฝึกอบรมต่างๆ 2. อาชีพนักจัดรายการวิทยุ เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลา มีจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความเป็นกลางในการนำเสนอข่าวสารข้อมูล รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และต้องเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องการเขียนและการพูด เพราะการเป็นนักจัดรายการวิทยุ ผู้จัดต้องเขียนสคริปต์ที่จะใช้ในการดำเนินรายการได้เอง และพูดตามสคริปต์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ รวมทั้งต้องอ่านมาก ฟังมาก เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ใช้ในการจัดทำรายการวิทยุ ซึ่งมีสถานที่ที่ผู้ประกอบการสามารถฝึกอบรมและศึกษาดูงานได้ทั้งภาครัฐและเอกชน องค์ความรู้ที่ควรศึกษาเพิ่มเติม ในการเพิ่มพูนความรู้เพื่อการเป็นนักจัดรายการวิทยุที่ดี ผู้ประกอบอาชีพด้านนี้ควรศึกษาเนื้อหาความรู้ที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาอาชีพในเรื่องต่อไปนี้ 1. ศิลปะการพูดและศิลปะการเขียน เพราะเป็นอาชีพที่ต้องอาศัยศาสตร์ทั้งสองด้านประกอบกัน 2. ระดับของภาษา เป็นเรื่องของการศึกษาถึงความลดหลั่นของถ้อยคำ และการเรียบเรียงถ้อยคำที่ใช้ตามโอกาส กาลเทศะ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เป็นผู้ส่งสารและผู้รับสาร ซึ่งกลุ่มบุคคลในสังคมแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มหลายชนชั้น ตามสภาพอาชีพ ถิ่นที่อยู่อาศัย ภาษาจึงมีความแตกต่างกันเป็นระดับตามกลุ่มคนที่ใช้ภาษา เช่น ถ้อยคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์และพระราชวงศ์ การใช้ถ้อยคำภาษาอย่างหนึ่ง ภาษาของนักเขียนหรือกวีที่สื่อสารถึงผู้อ่านก็อาจจะใช้ภาษาอีกอย่างหนึ่งเป็นต้น ดังนั้น ผู้ใช้ภาษาจึงต้องคำนึงถึงความเหมาะสม และเลือกใช้ภาษาให้ถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ในภาษาไทยจะแบ่งระดับของภาษาเป็น 5 ระดับคือ 1. ภาษาระดับพิธีการ เป็นภาษาที่ใช้ในงานพระราชทานพิธี หรืองานพิธีของรัฐ 2. ภาษาระดับทางการ เป็นภาษาที่ใช้ในที่ประชุมที่มีแบบแผนการบรรยาย การอภิปรายที่เป็นทางการ เป็นต้น 3. ภาษาระดับกึ่งทางการ เป็นภาษาที่ใช้ในการอภิปราย ประชุมกลุ่มในห้องเรียน การพูดทางรายการวิทยุและโทรทัศน์ ข่าวและบทความในหนังสือพิมพ์ 4. ภาษาระดับสนทนาทั่วไป เป็นภาษาที่ใช้สนทนาทั่วๆไปกับคนที่ไม่คุ้นเคยมากนัก เช่น ครูพูดกับผู้เรียน เป็นต้น 5. ภาษาระดับกันเอง เป็นภาษาระดับที่เรียกว่าระดับภาษาปาก เป็นภาษาสนทนาของครอบครัว ในหมู่เพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้องพูดอยู่ในวงจำกัด 3. เรื่องของน้ำเสียงในภาษา ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้ส่งสาร ที่ปรากฏให้รู้สึกหรือเป็นร่องรอยในภาษา หรือเนื้อหาที่ผู้ส่งสารต้องการจะสื่อออกมา เป็นความรู้สึกแฝงที่ปรากฏในการสื่อสาร ซึ่งนักจัดรายการวิทยุต้องระมัดระวังมิให้มีน้ำเสียงของภาษาออกมาในทางที่ไม่พึงประสงค์ หรือสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีแก่ผู้ฟัง 4. เรื่องของหลักการใช้ภาษา เช่น เรื่องของคำสรรพนามที่เกี่ยวกับบุคคล คำลักษณนาม คำราชาศัพท์ การออกเสียงรอ เสียงรอ และการออกเสียงคำควบกล้ำ 5. ด้านการพัฒนาบุคลิกภาพ ในบางครั้งนักจัดรายการวิทยุต้องปรากฏตัวต่อบุคคลทั่วไปในงานต่างๆ จึงควรต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เหมาะกับกาลเทศะและสถานที่งานที่ไป ซึ่งจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือแก่ผู้พบเห็นได้ส่วนหนึ่ง 6. การพัฒนาองค์ความรู้ในตนเอง นักจัดรายการวิทยุต้องหมั่นแสวงหาความรู้ติดตามข่าวสารข้อมูลทุกด้านอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาการจัดรายการวิทยุให้น่าสนใจอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งต้องแสวงหาความรู้ในด้านการประเมินผล เพื่อใช้ประโยชน์ในการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองด้วยรูปแบบวิธีต่างๆ ที่จะก่อให้เกิดการพัฒนาอาชีพให้ดียิ่งขึ้นไป แหล่งที่ควรศึกษาเพิ่มเติม แหล่งที่ควรศึกษาเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ในอาชีพนี้ได้แก่ 1. สถานฝึกอบรมของเอกชน ซึ่งผู้เรียนสามารถหาข้อมูลรายชื่อได้จากอินเทอร์เน็ต 2. หน่วยงานของทางราชการ ได้แก่ กรมประชาสัมพันธ์ สถาบันส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคต่างๆ หรือปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ 3. สถานศึกษาต่างๆของรัฐบาล เช่น ผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ต้องศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา คณะนิเทศศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ ถ้าศึกษาต่อในสองคณะหลัง คือต้องฝึกอบรมทางอาชีพเพิ่มเติมจากสถาบันฝึกอบรมต่างๆ 3. อาชีพพิธีกร เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบอาชีพต้องมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องการพูดเป็นอย่างดี เพราะเป็นอาชีพที่ต้องใช้การพูดเป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับผู้อื่น การใช้คำพูดและถ้อยคำภาษาจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อการสร้างความรู้สึกที่ดี หรือไม่ดีต่อผู้ฟัง นอกจากนี้บุคลิกภาพและการแต่งกายของผู้ทำหน้าที่เป็นพิธีกร ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ฟัง รวมทั้งควรเป็นผู้ที่ตรงต่อเวลา เพื่อเป็นความเชื่อถือในวิชาชีพได้อีกส่วนหนึ่ง องค์ความรู้ที่ควรศึกษาเพิ่มเติม ในการเพิ่มพูนองค์ความรู้ในการประกอบอาชีพพิธีกร ควรศึกษาเนื้อหาความรู้ที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาอาชีพในเรื่องต่อไปนี้ 1. ศิลปะการพูดหรือศิลปะการใช้ภาษา เพราะอาชีพพิธีกรเป็นอาชีพที่ต้องอาศัยศาสตร์ ความรู้และศิลป์ของการพูดเป็นอย่างมาก ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนบ่อยๆ 2. ระดับของภาษา ซึ่งเป็นเรื่องของการศึกษาถึงความลดหลั่นของถ้อยคำ และการเรียบเรียงถ้อยคำที่ใช้ตามโอกาส กาลเทศะ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เป็นผู้ส่งสารและผู้รับสาร ซึ่งกลุ่มบุคคลในสังคมแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มหลายชนชั้นตามสภาพอาชีพ ถิ่นที่อยู่อาศัย ภาษาจึงมีความแตกต่างกันเป็นระดับตามกลุ่มคนที่ใช้ภาษา เช่น ถ้อยคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์และพระราชวงศ์อาจใช้ถ้อยคำภาษาอีกอย่างหนึ่ง ภาษาของนักเขียนหรือกวีที่สื่อสารถึงผู้อ่าน ก็จะใช้ภาษาอีกอย่างหนึ่ง เป็นต้นนะคะ ดังนั้นผู้ใช้ภาษาจึงต้องคำนึงถึงความเหมาะสม และเลือกใช้ภาษาให้ถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลค่ะ ในภาษาไทยจะแบ่งระดับของภาษาเป็น 5 ระดับคือ 1. ภาษาระดับพิธีการ เป็นภาษาที่ใช้ในงานพระราชทานพิธี หรืองานพิธีของรัฐ 2. ภาษาระดับทางการ เป็นภาษาที่ใช้ในที่ประชุมที่มีแบบแผนการบรรยาย การอภิปรายที่เป็นทางการ เป็นต้น 3. ภาษาระดับกึ่งทางการ เป็นภาษาที่ใช้ในการอภิปราย ประชุมกลุ่มในห้องเรียน การพูดทางรายการวิทยุและโทรทัศน์ ข่าวและบทความในหนังสือพิมพ์ 4. ภาษาระดับสนทนาทั่วไป เป็นภาษาที่ใช้สนทนาทั่วๆไป กับคนที่ไม่คุ้นเคยมากนัก เช่น ครูพูดกับผู้เรียน เป็นต้น 5. ภาษาระดับกันเอง เป็นภาษาระดับที่เรียกว่าระดับภาษาปาก เป็นภาษาสนทนาของครอบครัว ในหมู่เพื่อนสนิท หรือญาติพี่น้องพูดอยู่ในวงจำกัด 3. เรื่องของน้ำเสียงในภาษา ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์ ความรู้สึกของผู้ส่งสารที่ปรากฏให้รู้สึก หรือเป็นร่องรอยในภาษา หรือเนื้อหาที่ผู้ส่งสารต้องการจะสื่อออกมา เป็นความรู้สึกแฝงที่ปรากฏในการสื่อสาร 4. เรื่องของหลักการใช้ภาษา เช่น เรื่องของคำสรรพนามที่เกี่ยวกับบุคคล คำลักษณนาม คำราชาศัพท์ การออกเสียง และการออกเสียงคำควบกล้ำนะคะ 5. เรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพและการแต่งกาย ผู้ทำหน้าที่พิธีกรเป็นผู้ที่ต้องปรากฏกายต่อหน้าคนจำนวนมาก บุคลิกภาพและการแต่งกายจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะปรากฏเป็นสิ่งแรกให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความประทับใจหรือไม่ ถ้าประทับใจผู้คนจะจดจำและจดจ่อรอฟังการพูดเป็นประการต่อมา ถ้าผู้พูดสามารถพูดได้น่าประทับใจ จะก่อเกิดเป็นความนิยมชมชอบตามมา และจะก่อให้เกิดเป็นความสำเร็จของอาชีพในที่สุด 6. ด้านการพัฒนาองค์ความรู้ในตนเอง พิธีกรต้องหมั่นแสวงหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอาชีพของตนเอง เช่น เรื่องของการวัดและประเมินผล ทำหน้าที่ของตนเองด้วยรูปแบบวิธีต่างๆ ซึ่งจะก่อให้เกิดการพัฒนาอาชีพที่ดียิ่งขึ้นไปค่ะ แหล่งที่ควรศึกษาเพิ่มเติม แหล่งที่ควรศึกษาเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ในอาชีพนี้ได้แก่ 1. สถานฝึกอบรมของเอกชน ซึ่งผู้เรียนสามารถหาข้อมูลรายชื่อได้จากอินเทอร์เน็ต 2. หน่วยงานของทางราชการ ได้แก่ กรมประชาสัมพันธ์ สถาบันส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคต่างๆ หรือปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ 3. สถานศึกษาต่างๆของรัฐบาล เช่น ผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ต้องศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา คณะนิเทศศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ ถ้าศึกษาต่อในสองคณะหลัง คือต้องฝึกอบรมทางอาชีพเพิ่มเติมจากสถาบันฝึกอบรมต่างๆ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยของระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บทที่ 7 นะคะ เรื่องภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพนะคะ หลังจากเรียนจบแล้วอย่าลืมนักศึกษาทุกๆคนเลยนะคะ เข้าไปทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะ หลังจากที่ทำแบบทดสอบออนไลน์เสร็จ ผู้ที่ทำข้อสอบได้ถึงร้อยละ 60 จะได้เกียรติบัตรออนไลน์นะคะ อย่าลืมเข้าไปทำกันเยอะๆเลยนะคะ